ถ้าคุณไม่กดติดตามผมภายใน ห้า วินาทีต่อจากนี้ ผมจะเอาระเบิดรุ่น เอ็กซ์ ดี ไประเบิดบ้านคุณ ขอให้โชคดี
Liking this American boy, American boy.
My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. See both sides like Chanel, see on both sides like Chanel. Swimming laps through pool water, eat it like I'm underworld. Hide my tattoos in Shibuya. Police think I'm out the underworld.
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาครับว่าเฮ้ย Luobu ประเทศจีนเนี่ยจะถูกปิดตัวลงนะครับผมนะฮะ ถ้าพูดในตามตรงก็คือนะฮะ Roblox ประเทศจีนจะทำการ shutdown ตัวเองนะครับผมซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยแล้วก็แปลกใจมากๆนะครับที่อยู่ดี Luobu ก็ประกาศมาว่าจะปิดตัวลงนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับผมทาง Twitter ของ Bloxy News นะครับได้เข้ามาโพสต์ออกมานะครับว่า Roblox to shut down Luobu Roblox China to conclude this round of testing on December eighth สองพันยี่สิบเอ็ด นะผมมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้ก็จะมาหาคำตอบกันนะครับผมหาคำตอบโอเคเนาะก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า Luobu นะฮะหรือว่า Roblox ประเทศจีนเนี่ยนะครับก็เพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่แล้วนะฮะซึ่งเริ่มต้นด้วยการทำอีเวนต์นาจานะครับผมซึ่งก็มีอีเวนต์ต่อมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Mystery Box Hunt คอนเสิร์ตประเทศจีน Auto World หรือว่าทาง Mooncake Festival เทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับผมซึ่งอีเวนต์แต่ละอย่างเนี่ยมันก็ดีนะมันก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็คนที่เข้าร่วมหรือคนที่เล่นเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับซึ่งทำให้คนเนี่ยถูกใจ Luobu นะเพราะว่าแจกของเยอะนะฮะแล้วก็ทำการมีอีเวนต์เยอะนะครับผมนะฮะซึ่งทาง Robloxy News ก็ได้ทิ้งลิงก์อ่าลิงก์ไปสู่ Blog ของ Roblox ประเทศจีนนะครับผมซึ่งในนี้ในเนื้อหาของตัวข่าวตัวบล็อกนี้นะฮะก็จะเขียนว่าอ่าเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมหรือว่า participate นะฮะในการ test Luobu ในครั้งนี้นะครับผมปรากฏว่าไอสิ่งที่ไอ Luobu ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นการทดสอบนะครับผมซึ่งก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเขียนกันด้วยนะครับว่า แล้วก็จะให้รางวัลทุกๆคนนะฮะหรือว่าเป็นการ reward ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วม testing ในครั้งนี้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นภาษาจีนเนาะแนะนำให้ Google Translate เอานะครับผมนี่นะฮะก็เราก็ยังไม่รู้นะใช่ว่าคือมันปิดตัวปิดตัวไปเลยหรือเปล่านะครับผมซึ่งก็มีคนมาให้คำตอบแล้วนะครับว่า Luobu เนี่ยนะฮะจะไม่ปิดตัวลงแบบตลอดกาลนะครับผมแต่ว่าจะกลับมานะครับผมจะกลับมาภายในปีหน้าหรือว่าภายในสิ้นเดือนนี้ หรือว่าอาจจะไกลกว่านั้นนะครับผมซึ่งอันนี้มันมันหมายความว่าอ่าไอ Luobu นี่นะฮะหรือว่า Roblox ประเทศจีนนะฮะจะไม่สามารถเล่นได้แล้วในประเทศจีนก็คือเด็กๆเนี่ยนะครับจะเล่น Roblox ไม่ได้แล้วในประเทศจีนนะครับผมซึ่งถ้าอยากจะเล่นจีนต้องใช้ วี พี เอ็น เอานะครับผมแต่ว่าเราก็อาจจะยังเล่นได้หรืออาจจะยังทำอีเวนต์ได้นะครับ เพราะว่าในเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับทาง roblox dot cn หรือว่าทาง White Dragon Studio หรือว่าเป็น ทีมผู้พัฒนาอีเวนต์อาจารย์ระบบ Mystery Box Hunt แล้วก็ Transforming Night นะครับผมเพิ่งมาประกาศการร่วมมือกันระหว่างเทียนเฟิง Security ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนนะครับผมมาประกาศ collab กันแล้วก็ทำการสร้างแบบอะไรกัน หรือว่าอาจจะมีของฟรีด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ขัดแย้งกับการที่ Luobu ออกมาประกาศว่าจะปิดตัวลงนะครับผมแต่ว่าก็มีการคอมเมนต์กันแล้วนะครับว่า Luobu has been shut down อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกว่าจะกระกระจ่างเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Luobu นะฮะสามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับผมนะฮะก็ Luobu has been shut down since they were testing about Roblox would be like in Chinese gaming environment นะครับผมอันนี้เป้าหมายของ Roblox ที่เข้ามาเปิด Roblox ในประเทศจีน เพราะว่าต้องการที่จะทดสอบในสภาพแวดล้อม gaming community ของ Roblox ประเทศจีนนะครับผมแล้วก็อะไรต่างๆนานานะฮะแล้วก็สุดท้ายนะเขียนว่า see you next year for the next Luobu test นะฮะในปีหน้าก็เจอกันอีกครั้งครับสำหรับการทดสอบ Luobu นะครับผม ซึ่งก็แปลว่านะฮะ Luobu จะไม่โดนปิดแบบอ่า forever หรือว่าแบบตลอดกาลนะครับผมอาจจะกลับมาภายในปีนี้หรือเดือนหน้านะครับผมก็สำหรับเรื่องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับ Luobu Roblox ประเทศจีนนะฮะสามารถตอบถามมาได้เลยนะ ใต้คอมเมนต์หรือว่าถามมาในส่วนตัว ดี เอ็ม Discord ได้เลย เพราะว่าผมเนี่ย ส่วนตัวก็ทำงานกับ Roblox ประเทศจีนอยู่ด้วยนะครับผม โอเคเนาะเจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ